ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้พามาดูไร่มันครับ10 ไร่ ปลูกตอน ปีที่แล้ว ว่าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้วมันแล้งครับมันแล้ง ก็จะ เกิด ทั้งเกิดบ้างตายบ้างมันแล้ง นึกว่าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เดือนพฤษภาก็ไม่เคยเก็บเกี่ยวกู้มันเดือนพฤษภาสักทีนะครับปกติก็กู้กันพฤศจิกาธันวามกรา ก็ กู้หมดแล้วก็เตรียมดิน กุมภา ฝนตกมาก็ปลูกเริ่มปลูกฤดูใหม่ นี่เขาก็ปลูกกันหมดแล้วงอกหมดแล้วนะครับ แต่ของผมยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย <laughs> คนที่ ยังไม่ได้ปลูกมันมีแปลงว่างๆคือเขารอปลูกข้าวโพดอย่างเดียวแล้วครับ ปลูกมันเขาปลูกจนงอกหมดแล้ว นี่มันแล้ง มันแล้ง ข้างบนก็เกิดไม่ดีเท่าไหร่มันจะแล้ง มันจะแล้งมันจะแห้ง จะตาย ก็จะเกิดดีช่วงกลางๆ ที่ต่ำหน่อย ก็จะไม่ตาย ถ้าฝนไม่ตกอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะมา เก็บเกี่ยวกู้ ก็จะมา ดูก่อน ถ้าฝนไม่ตกก็จะปล่อยให้คนเอามาเอาพันธุ์มันนะครับ ไม่ได้ขาย ใครอยากได้ก็มาตัดเอา บางคนปลูกแล้ว ตายบ้างเกิดบ้างเขาก็มาเอา ไปแซม หรือว่าภาษาชาวบ้านก็ไปสามมันนะคนต้นที่ตาย ไปเสียบแซมต้นที่ตาย พันธุ์มันตอนนี้ก็หายากแล้วมีคน จะซื้ออยู่ไม่ขายครับแต่จะบริจาคให้ ตัดเอา ให้มาตัดกันเอา บางคนยังไม่ได้ปลูกไม่มีพันธุ์ก็จะมาตัดเอาไปปลูก นี่ก็10 ไร่ วันที่มาตัดก็จะ มาถ่ายให้ดู อีกทีหนึ่ง แล้วก็วันที่เก็บเกี่ยว แปลงของผมเองครับไม่ได้ไปถ่ายแปลงของใครนี่ <laughs> เดี๋ยวจะว่าเอาแปลงของคนอื่นมาถ่าย ก็วัน อีก 3-4 วันถ้าฝนไม่ตก ก็จะมา ปล่อยให้คนตัดพันธุ์มัน ก็หัวมันก็พอใช้ได้ครับไม่ใหญ่ มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง มันแล้ง เป็นเรื่องธรรมดา2 ปี 3 ปีแล้วฝนแล้ง ชาวไร่ ขาดทุน ทำไร่ขาดทุน2 ปีแล้วครับ นี่ก็แปลง10 ไร่ อีก 2-3 วันถ้าฝนไม่ตกก็จะปล่อยแล้วครับปล่อยให้คนมาตัดเอา ไม่ได้ขายใครอยากได้ก็มาตัดเอา ช่วยกันช่วยเหลือกัน <laughs> ภัยแล้งภัยธรรมชาติทำพิษมา2 ปี ไม่มีผลกำไร นี่ก็ได้เยอะอยู่ เอาไปปลูกต่ออีกได้หลายสิบไร่ ได้เกือบ100 ไร่แล้ว นี่ก็10 ไร่ ด้านบนจะตายเพราะมันแล้งมันจะแห้ง ด้านบนมันจะแห้งแล้ง ส่วนด้านล่างก็จะชุ่มๆหน่อยจะไม่ตาย ตอนแรกว่าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้วมีแต่หญ้าขึ้น ต้นมันไม่เห็น <laughs> พอหญ้าตาย หญ้ายุบดูหญ้ายุบลง ค่อยเห็นต้นมัน ต้นมันค่อยเจริญงอกงามใหม่ ก็จะได้เก็บเกี่ยว ปกติก็ เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไถเตรียมดินแล้ว ปลูกฤดูกาลใหม่ นี่ก็จะเก็บเกี่ยว แล้วก็รอเตรียมดินรอปลูกข้าวโพดต่อ ปีนี้ ข้าวโพดจะเตะหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> รอลุ้นอย่างเดียว ฟ้าฝนเทวดา ก็จะลงไปดูข้างล่าง ต้นก็ไม่โตไม่ใหญ่ เพราะว่ามันแล้ง ก็ต้นหนึ่งก็ได้อยู่5 ท่อน ไม่ต่ำกว่า5 ท่อนต้นหนึ่ง ตัดเป็นพันเป็นท่อนเป็นท่อน ต้นหนึ่งก็5 ท่อนขึ้น ได้5 ท่อนขึ้น ต้นยาวหน่อยก็ได้เป็น10จะเปิดให้คนมาตัดเอาพันธุ์ ทำพันธุ์ อีกรออีก 2-3 วันถ้าฝนไม่ตก อันนี้ก็รออยู่ หลายคนอยู่รอมาตัด รอตัดมาปลูก แปลงข้างๆเขาเกิดแล้วปลูกเกิดแล้ว แปลงถัดไปนู่นเขาก็เอารุ่นมันแล้ว จนได้เอารุ่นมันแล้ว ดูมันปีหนึ่งอะปี 2 เดือน 3 เดือนแล้วเนี่ย ต้นแค่นี้ <laughs> มันแรงครับมันแรง ยังดีที่ได้ เก็บเกี่ยวอยู่ จะคุ้มค่า คนงานค่าน้ำมันไหม วันที่คนมาตัดก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งแล้วก็วันที่ เก็บเกี่ยวผลผลิต จะได้10 ไร่ <laughs> จะได้พอรถไหม จะได้เต็มรถไหม ครับ ไปดู ลงไปดูข้างล่างอีก นี่ก็อยู่กลางระหว่างกลางแปลง ครับ นี่ก็ ล่างด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะดีหน่อยต้นเสมอกัน ล่างๆมันจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ ก็จะเกิดดี ต้นไหนสมบูรณ์ก็หัวใหญ่หน่อย ต้นไหนไม่สมบูรณ์ก็หัวเล็กเดี๋ยวจะพาไปดูหัว ที่ผมโกยไว้ ที่ขุดออกไว้นิดหน่อยเดี๋ยวพาไปดู หัวมัน แล้ง ปีหนึ่ง หัวได้แค่นี้ หัวมันปีหนึ่ง ก็จะรกหน่อย ตอนแรกว่าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้ว นี่พามาดูหัวมัน ก็แค่นี้ เท่ากับกระป๋องกาแฟ หัวนี้ใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟหน่อยก็จะประมาณนี้ เล็กกว่ากระป๋องกาแฟอีก ต้นแค่นี้ ต้นไม่ใหญ่ ก็จะปล่อย ให้คนมาตัดอีก 3-4 วันถ้าฝนไม่ตก ก็จะไม่ขาย ก็ช่วยเหลือ เพื่อนเกษตรกรด้วยกัน คนที่เขาไม่มีพันธุ์ เขาไม่มีทุนซื้อข้าวโพด ก็จะเอา มาตัดเอา ใช้แรงเอาไม่มีทุน ซื้อเม็ดข้าวโพดซื้อปุ๋ยเราก็จะปลูกมันกัน ก็ไม่เสี่ยงแล้งด้วยข้าวโพดเสี่ยงแล้ง แล้งมาขาดทุนยับเยิน ครับ ก็จะให้มา ตัดเอา ใครอยากได้ ก็จะไม่ขาย ด้านล่างก็ใช้ได้ด้านล่าง แต่ด้านบนมันแล้งมันแห้ง ก็ตายไป อย่าลืม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม ช่องจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง เดี๋ยววัน ที่ปล่อยคนมาตัดกับวันเก็บเกี่ยวก็จะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับผม